ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เอาไปขึ้นไปเลย ไหมอะไร ไม่ต้องกลัวอันตรายครับ
อ่า
safe อย่างดี แต่โดดจริง
สูงไหมสูงไหมบัส
เฮ้ย
ไม่สูงครับ ขอรอดหน่อย
เนี่ยบดเป็นคอนกว้าง กว้างไปเลย กว้างไปเลยกว้างไปเลยอ่ะได้ป่ะ กว้างไปเลยแล้วก็
สู้ตาย
แล้วก็
นู่นนู่นเลย
เขาจะไปเผื่อไปสมใช้มันจะได้เผื่อใช้ได้
นู่น
อามาเต็มตัวโดดจริงเลย
Set and action
ช่วยด้วย ครับ
รถมารถมาเร็ว
ได้แล้วล่ะ ได้ป่ะเอาเอาเอาข้างๆหน่อย มันมันมาบวกกับเฟรมเลย ข้างๆหน่อย
คอนเทนต์สู้ชีวิตครับ
คัด ไป
ถามว่าบอลวิ่งทำไม ความเขินบวกสิบเลย
วิ่งวิ่งวิ่งเขาเต้นแอโรบิก คือแล้วติ้นถึง
วิ่งเข้าไปเต้นแอโรบิกกับเขาปะล่ะ
กราฟฟิตี้ ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย แค่หอบ
เพราะแล้วมันกลับมานี่
เมื่อกี้เมื่อกี้ไผ่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เมื่อกี้เอาเนี่ยเมื่อกี้อย่างนี้
อืม
ความหมาย แต่ว่าเมื่อกี้ฝั่งนี้ถ้าเข้าขาอยู่ดี
ถามคนวิ่งนี่
ยังไม่พอใจครับ
ให้วิ่งอีกรอบ
วิ่งรอบที่สาม
ไม่เหนื่อยเลย
นะ
ไม่เหนื่อยเลย
หอบเลยนะ
ไม่
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่ง
ไม่เหนื่อยไม่ได้วิ่ง
อันนี้ โค้ชถ่ายคนเดียวนะก็
เล็กแอนแล้ว
ไป
มันจะลม มันจะลม
ขาอ่อนด้วยเหรอ
Set and action เยี่ยม
ของมันเก่าแล้วว่าเหยียบหักเลยอ่ะดูดิ
การลงทุนมีความเสี่ยง
เฮ้ยอันนี้ยืนสบายกว่าเดิมเลยเนี่ย
เหยียบเหยียบเหยียบ ไม่ดีกว่าเดิมอ่ะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
เหยียบเหยียบตัวนี้เหยียบออกขาซ้ายเข้า
ปล่อยละ
ขาขวาขึ้นเออขวาขึ้นนี่เอออันนี้อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้
Action
ต้องโน้มตัวไปข้างหน้าอีกหน่อยป่ะ
ต้องอย่างนี้
เออมันต้องโน้มตัวไปข้างหน้าอีกหน่อยอ่ะ ต้องขาซ้ายก้าวไปข้างหน้าเพื่อบาสจะโน้มตัวได้เออ
Action โอ้ยเดี๋ยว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  action ให้ดูก่อน action Action โอเคอย่างเงี้ยได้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 
มันได้แล้วแสงหมดแล้ว
สรุปสรุปใครเหนื่อยกว่าใครวะเนี่ย <laughs>
เออ